โอยจอเซงลีโอบวยนี่เป็นภาษาจีนแต้จิ๋วที่พูดถึงว่าคุณทำการค้าเป็นหรือไม่ เราพบว่าเด็กเพียงแค่อายุ เก้า ขวบ ลูกหลานคนจีนถูกสอนว่าวันหนึ่งการค้าเป็นสิ่งสำคัญ ไม่น่าเชื่อครับว่าเด็ก เก้า ขวบ จะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินแม้ว่าเขาจะยังเรียนอยู่ก็ตาม ติดรายงานพิเศษเลยครับ
สาวน้อยผิวขาวใสวัยประถมในเสื้อคอจีนสีแดงสดกำลังขายขนมมือเป็นระวิง หยาดเหงื่อที่ไหลลงปรกหน้าของเธอ แสดงถึงเนื้องานที่หนักอยู่ไม่น้อย กับการใช้สองมือยกกระบะขนมด้วยแรงทั้งหมดที่มี แข่งกับเวลาที่ต้องเร่งรีบให้บริการลูกค้า ซึ่งมายืนรอหน้าร้านแน่นขนาด แต่เราก็ยังเห็นรอยยิ้มและการไหว้อย่างสวยงาม พร้อมๆกับการส่งเสียงสั่งการพนักงานในร้านเจ๊แจ้วอย่างคล่องตัว ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะรวมอยู่ในตัวของเด็กวัยเก้าปีเท่านั้นค่ะค่ะคุณบัญชาคะและน้องโอปอนะคะ สาวน้อยที่ทำงานไม่วางมือที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้อยู่กับดิฉันแล้วละค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องกันว่าทำไมถึงรู้จักช่วยคุณพ่อคุณแม่ค้าขายตั้งแต่เด็กสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใบสวยมาก เห็นขายของยุ่งเลยเหงื่อตกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยค่ะ
ค่ะแล้วนี่เราช่วยคุณแม่เนี่ยขายของอยากทำเองหรือว่าคุณแม่สั่งให้ทำคะ
ก็อยากทำเองด้วยแหละค่ะ
ทำไมถึงชอบที่จะค้าขายแบบนี้ลูก
เพราะว่าสนุกอะค่ะ แล้วก็ช่วยคิดเลขไปในตัวด้วยค่ะ
เหรอคะขายมากี่ปีแล้วคะ
ขายมาสองปีแล้วค่ะ
แล้วเวลาขายเรามีเทคนิคอะไรในการเรียกลูกค้า
สองสาม ก็เอาไว้สวยๆ พูดพูดดีๆ แล้วก็ยิ้มให้เขาค่ะ
มันทำให้เราเห็นคุณค่าเรื่องของเงินด้วยหรือเปล่าที่เราจะได้แต่ละบาท
ใช่ค่ะ
ค่ะไหนลองคุยให้เพื่อนๆฟังหน่อย
เพราะว่าเงินแต่ละบาทนะคะ ไม่ใช่หามาง่ายๆ จากถ้าสมมุติว่าสามสิบบาทอะค่ะ ปกติ ก็ต้องหาหาต้องหาขายของสามสิบบาท แล้วคุณแม่ก็ต้องทำใช้แป้ง ใช้น้ำตาล ใช้เครื่องผสมต่างๆ เยอะกว่าจะได้มาสามสิบบาท เงินบาทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เขาเรียนรู้ เพราะเด็กสมัยนี้เลี้ยงยากมาก จะไปทุบไปตีก็ไม่ได้คือ ให้เขารู้ว่าเออแม่เหนื่อยนะหาหาเงินให้หนูเรียน แล้วก็เวลาที่เรายุ่งๆเนี่ยพยายามอย่าให้ลูกจ้างขาย ให้สอนให้เขาเนี่ยต้องลุกขึ้นขาย แล้วก็เท่ากับสอนสมองเข้ามาในตัวว่าเขาต้องบวกเลขนะคูณเลขนะ ลบเลขนะเวลาทอนอะไรมันสอนเขาในตัวสมัยนี้ต้องอย่างนั้นค่ะ เราต้องให้เขารู้ว่า ถ้าเราไม่อยู่เนี่ยเขาอยู่เองได้ ถ้าเขาคุมคนงานได้เพิ่งเก้าขวบครึ่งเอง
และนี่คือความน่าประทับใจของแนวทางการดำเนินชีวิตและการเลี้ยงดูลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีน ในวิถีที่เราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่นี่จึงยังเป็นย่านการค้าที่รุ่งเรืองตราบจนทุกวันนี้ บุญเสริมทองกรถ่ายภาพ ผันพิดาพิชรัตน์จอโลกเศรษฐกิจรายงาน